ข้องใจไรเหรอ
ทำไมใช้โลงไม่มีฝาเนี่ยฮะไม่อยากเชื่อเลยว่าจะปล่อยอาซ่าอย่างนี้นะ
จอสนี่พิธีเฝ้า
เพื่อฟื้นกันเหรอ
เปล่านี่
เบรนด้าน่าแปลกแท้ๆเลย
จอสอย่า จอส
นี่จะตายแล้วซะอีกนะเนี่ยสู้เธอยังอยู่นะ
มีเรื่องกันเหรอเฮ้ยจอชฉันช่วยนายเองเฮ้ย
เธอยังอยู่นะ เธอยังอยู่เบรนด้า
ถอยไป ทำเพื่อนผมทำไม
เบรนด้า
ตายแล้ว
ทำเพื่อนผมทำไมทำเพื่อนผมทำไมอ้าว
จอส
ไม่นะเบรนด้าเราไม่อยากเสียคุณ
ผู้หญิงนี่หว่า
อย่าจอสเธอตายแล้ว
ไปนะฟื้นขึ้นมาสิเราเข้า
ไม่สบายเหรอ
ช่วยแล้วพาริกช่วยเราเข้าเร็ว
เดี๋ยว ช่วย
ช่วยแล้วช่วยเธอแล้วทุบเลยอย่างนั้นดิไม่ฟื้นงั้นต้องขายปอด เธอไม่อยากหายใจนะ
เอาเหรอ เดี๋ยวช่วยเอาฝืนดิฝืนสิฝืน
เอาละ ฉันจะเปิดหลอดลมให้เธอ
จะฝืนไม่ฝืนฝืนสิ
มาเปิดหลอดลมก็แล้วกันนะเอาเลยเอาเปิดหลอดลมเลยเอาอย่างนั้นดิ
บอกให้ฝืน ฝืนแล้ว
แล้วอย่างนั้นหายใจสิ
อะไรเรา
หายใจสิแล้วเข้า
ฝืนสิฝืน
เฮ้ย
ฝืนสิจะฝืนไหมฝืนฝืนสิ
เฮ้ย
ฝืนแล้ว อย่ายุ่งกับผม
เละแล้ว มา นี่นี่
ฝืนดิ
เคลียร์
เย้หนูได้ชิ้นหนึ่ง
โอ้ย ได้ของชำร่วยกันทั่วหน้า อีกแล้ว